โอ้แต่งตัวอะไรขนาดนั้น โดนตัดเล็บไปดู เหมือนแบบแม่มาจับมือจับไม้เขาเพิ่งมาวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่8ปะ วันที่8เดือน2 2564อ๋อจะแต่งตัวไปไหนนะ แต่งตัวไปไหน แต่งตัวไปไหนลูกแต่งตัวไปไหน จะแต่งตัวไปไหน แต่งตัวไปไหน นอนได้แล้ว นอนได้แล้วผับปิดโควิดเขาไม่ให้ไปไหนหรอกผับอ่ะเขาไม่เปิดหรอก เมื่อกี้ขู่แฟตๆนี่เลิกแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาลืมๆเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ขู่ยังขู่แฟตๆอยู่นะ เมื่อกี้แหกปากลั่นบ้านทั้งกระโดดทั้งฉกทั้งอะไรแบบโอ้โหพี่สโนคันนิ้วไปหมดอะเขากัดอะ เขากัดแล้วแบบ ยังพยศยังพยศอยู่ ยังมีพยศอยู่ ก็พยายามให้เขาอยู่ในอุ้งมืออย่างนี้นะคะ เขาจะได้ชิน ก็ยังมีกัดอยู่บ้างแหละเพราะเขาเพิ่งมาเขาเพิ่งไปรับเขามาเมื่อกี้ อันนี้เขา3 เดือนกว่าแล้วค่ะ3 เดือนครึ่ง แต่ตัวที่จะไปรับตอนแรกเห็นในรูปอะ2 เดือนครึ่งแต่เขาดูเพศผิด เขาบอกเมื่อกี้ยังเห็นเป็นตัวผู้อยู่เลย ทำไมกลายเป็นตัวเมีย เขาดูผิดไงสงสัยตาลาย คนขายตาลายอันนี้ก็เดี๋ยวเอามาเลี้ยงต้อย เอามาเลี้ยงต้อยทำพ่อพันธุ์ อ๋อชอบให้เกาคาง เอามาเป็นพ่อพันธุ์เพราะที่บ้านก็ตัวเมียเยอะตัวผู้ก็เยอะเหมือนกัน